คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมได้ยินเสียงคลื่นหรือเปล่าคะ ตอนนี้เนี่ยก่อนต้องบอกว่าก่อนอยู่ในกรุงเทพแต่มีเสียงคลื่น นั่นก็คือก่อนอยู่ที่สยาม Amazing Park หรือว่าสวนสยามอย่างที่ทุกคนรู้จักกันดี วันนี้อยู่กับคุณธนพัฒน์เอี่ยมทิม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสยาม Amazing Park หรือว่าคุณอุ๋มอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ เราต้องพูดคุยกับทางผู้บริหารเลยนะคะสวนสยามณปัจจุบันนี้เนี่ยมีอะไรที่พิเศษมากขึ้น หรือว่ามีอะไรที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามาเที่ยวเหอะตอนนี้มันมีแต่อะไรที่พิเศษพิเศษทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างสยาม Amazing Park ของเราอะค่ะ ทุกคนจะรู้จักกันในชื่อเดิมก็คือสวนสยามทะเลกรุงเทพนะคะแต่สิ่งที่เรานะคะดำเนินกิจการมาเข้าร่วมเนี่ยปีนี้เป็นปีที่
ใช่ค่ะ
สี่สิบสี่ แล้วนะคะ เราไม่หยุดการพัฒนาค่ะ นอกเหนือจากในส่วนของสวนน้ำที่ทุกคนรู้จัก เรามีทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดติดอันดับ
ใช่ค่ะ
โดยรับรอง by Guinness World Record
โอ
นะคะก็ยังมีในส่วนของเครื่องเล่นต่างๆมากมาย
้ ค่ะ
รวมทั้งโซนใหม่ล่าสุดค่ะ ที่เราเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
บางกอกเวิลด์ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้า
โอ้
ซึ่งเป็นส่วนต่อขยายของสยาม Amazing Park โดยบางกอกเวิลด์ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะของสถาปัตยกรรม ที่เป็นจำลองอาคารอยู่ในกรุงเทพทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็น destination แห่งใหม่ เป็นรวมแลนด์มาร์คของกรุงเทพ
ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามาเที่ยวที่นี่ก่อนที่คุณจะมาเล่นน้ำเนี่ยคุณไปถ่ายรูปเช็คอินที่บางกอกเวิลด์กันก่อนได้เลยนะคะ
ใช่
เหมือนกับว่าได้เที่ยวทั่วกรุงเทพ
ใช่ค่ะ ได้เที่ยวทั่วกรุงเทพภายในวันเดียวเลยค่ะ
แล้วก็ยังสามารถช้อปปิ้งได้ด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขามีโซนใหม่เปิดตัวพิเศษ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่ก่อนไปเช็คอินมาเรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแบบว้าว ตื่นเต้นแทนน้องๆมาก นั่นก็คือโซนอะไรคะ
ชูชูแอดเวนเจอร์ค่ะ เป็นเครื่องเล่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมนี้เองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับชูชูแอดเวนเจอร์เนี่ยลักษณะก็คือจะเป็นขบวนรถไฟแฟนตาซ
ใชี
ขบวนรถไฟขบวนนี้เนี่ยจะพาเราไปไหนบ้างคะ
่ อ่านะคะ ต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่าชูชูเนี่ยแปลว่ารถไฟเพราะฉะนั้นนะคะชูชูแอดเวนเจอร์เนี่ยจึงเป็นเขาเรียกว่าการผจญภัยครั้งใหม่ที่สดใสที่สุดสนุกได้ทั้งครอบครัว
อ่า ค่ะ ค่ะ
โดยขบวนรถไฟขบวนนี้ค่ะจะพาทุกคนนะคะท่องไปในโลกแฟนตาซี ซึ่งจะมี ห้า โซนเป็นบ้านเพื่อนรักของไซกับแอม
ค่ะ
อ่าไซกับแอมเป็นใคร ไซกับแอมเนี่ยเป็นมาสคอตซึ่งเป็น character หลักของสยาม Amazing Park
ค่ะ
และเขาก็ยังมีเพื่อนๆอีก ห้า ตัว
ค่ะ
เป็นเจ้าของโซนแต่ละโซน โซนแรกค่ะจะเป็นพี่วานนะคะ เป็นคุณลุงปลาวาน ปลาวานแรนเจอร์
ค่ะ
ก็จะเป็นเจ้าของโซน Water World ที่เราอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ
อืม
แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีพี่เสือ Golden Golden the Tiger
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นตัวแทนของ Extreme World ค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อป้าหงค่ะ ป้าหงแซลลี่แซลลี่ the Swan ก็จะเป็นตัวแทนของโซน Small World
อ๋อเป็นพวกขนมหวานต่างๆ
นะคะและ
อันนี้ต้องแนะนำเลยนะน้องๆผู้หญิงน่าจะชอบ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะยังมีโซนเอ่อพี่ไดโน่ไดโน่ the Dinosaur ซึ่งเป็นตัวแทนของ
อื ม ค่ะ
Adventure World
อันนี้ก็ชอบมากเหมือนกันน้องๆที่ชอบไดโนเสาร์
และสุดท้าย ใช่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นเอ่อพี่ม้าวิลลี่วิลลี่
ค่ะ
the Horse ซึ่งเป็นตัวแทนของ
อืม
Family World ค่ะ
ก็คือว่าขบวนรถไฟเนี่ยก็จะพาเราทัวร์หมดทั้งทุกโซนเลย เราก็นั่งอยู่บนรถไฟเราก็จะตื่นตาตื่น่ใจ
ใช
ตัวการ์ตูนต่างๆ character ต่างๆ ก็ขยับได้ด้วย
ใช่ค่ะ เรารวบรวมนะคะ เป็น character การ์ตูนทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ
ค่ะ
ประกอบกับเสียงเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ในแต่ละโซนค่ะ
นั่นแหละค่ะ นี่เรียกได้ว่าเป็นโซนพิเศษ Choo Choo Adventure Zone นะคะ ที่หลาย
ค่ะ
ๆ คนจะต้องมาเช็คอินแน่นอนสุดท้ายอยากจะให้ฝากกันหน่อยค่ะว่า
ค่ะ
ที่สยาม Amazing Park เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราเปิดรับนะ เราก็มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะในช่วงนี้
ค่ะ สยาม Amazing Park นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาล Big Holiday นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเทศกาล Big Holiday ค่ะ เราจัดเป็นประจำทุกๆ ปี เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลใหญ่ของสยาม Amazing Park เลย เพื่อต้อนรับช่วงซัมเมอร์แล้วก็ปิดเทอมใหญ่นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบสอง พฤษภาคมค่ะ โดยเรามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยค่ะนะคะ อย่างราคาบัตรหน้าเคาน์เตอร์ ปกติผู้ใหญ่นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ เดินมานะคะ ตอนนี้หน้าเคาน์เตอร์ลดเหลือเพียง หกร้อย บาท
โอ้
เข้าได้ทั้งสวนน้ำและก็สวนสนุกเล่นได้ไม่จำกัดรอบเลยนะคะสำหรับน้องๆ
โฮ
หนูๆ ก็ราคาเพียงแค่ สองร้อย บาท ส่วนสำหรับท่านที่สะดวกที่จะจองออนไลน์นะคะ เข้ามาล่วงหน้า สาม วันค่ะ ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นในช่วง Big Holiday เรามีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในสวนน้ำหรือว่าสวนสนุก
ค่ะ
นะคะ รวมทั้งอ่าอย่าลืมนะคะ
อืม
เราใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะสยาม
ค่ะ
Amazing Park ก็มีจัดงานมหาสงกรานต์ด้วย
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายนนี้ทั่วทั้งโครงการเลยค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าสยาม Amazing Park เป็นความสุขของทุกคนในครอบครัวนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณคุณอุ๋มมาก คุณธนพัฒน์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสยาม
ขอบคุณมากค่ะ
Amazing Park ที่มาพูดคุยกับเราขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ